และนี่คือ part 13 ของซีรีส์ 50 Day แล้ววันนี้ผมมีเป้าหมายที่จะทำคาราเต้มนุษย์เงือก V2 ผมนั้นจะสามารถผ่านอุปสรรคไปได้ไหมนะทุกคนก็ต้องมารับชมกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอ 400 500 600 ไลค์นะครับผมบวกกัน <laughs> ใครที่ช่วยกดแล้วเนี่ยขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับไป เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา1,500เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ เปิดเรื่องมาเนี่ยโอ้โหผมก็มาเกิดที่เกาะนี่นะนักกระโดดแยงๆทักทายท่านผู้ชมผมนั่นก็มีความคิดที่อยากจะฟาร์ม mastery ของเดสเต็มให้มันเยอะผมนั่นก็เลยนั่งฟาร์มไปพอฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยความเบื่อมันก็เข้าครอบงำผมนั่นก็เลยเลิกฟาร์มแล้วก็ปิดคลิปสวัสดีครับเอ้ยหยอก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 ใจเย็นนะครับใจเย็นทุกคนผมนั่นก็รีบมาซื้อเรือเพราะผมว่าฟาร์มอยู่ตรงนี้เนี่ยมันน่าเบื่อว่าจะไปหาอะไรอย่างอื่นทำสักหน่อยนะผมนั่นก็ได้มุ่งหน้ามาที่เกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นแล้วผมนั่นก็ได้วิ่งมาหาจินเจเอ้ยจินเบเอ้ยถูกแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยนะครับแล้วผมก็นั่นก็ได้เอาคาราเต้มนุษย์เงือกมา <laughs> เมื่อกี้มุกนั้นช่างมาเถอะนะบลือลืมไปซะพอได้มาเนี่ยผมก็มีความคิดที่จะทำคาราเต้มนุษย์เงือก V2 ผมนั่นก็เลยมุ่งหน้าไปที่เกาะปราสาทด้านหน้าเพราะเห็นเด็กคอมเมนต์มาว่าเกาะด้านหน้าเนี่ยฟาร์ม mastery ดีกว่าเกาะที่ผมนั้นฟาร์มอยู่จะจริงหรือไม่เดี๋ยวเราไปดูกันพอมาถึงเนี่ยผมรีบไป set spawn อย่างด่วนมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องทำพอ set spawn เสร็จเนี่ยผมก็รีบวิ่งมาแล้วก็มางานไก่พวกมอนโง่พวกนี้เลยผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยผมโหดแต่ว่าเดี๋ยวมันคือตัวอะไรวะเมื่อกี้เกมเรามีอาการ bug นิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรมันให้อภัยกันได้เมื่อกี้เนี่ยตัวมันอย่างเท่เลยนะผมอยากจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยผมฟาร์มยาวมากๆเลยความคิดนี่คือแบบโอ้โหอยากจะไป400แล้วแต่ว่าความจริงมันอยู่ที่300 oh my god ทุกคนครับคือผมเนี่ยก็ฟาร์มตรงนี้เนี่ยนะครับยาวไปเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับผมมีเด็กคนนึงเนี่ยบอกมานะครับว่าฟาร์ม mastery ตรงนี้เนี่ยมันดีกว่านะผมก็เลยมาฟาร์มตรงนี้นะใครที่รู้นะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่ามันดีกว่ากันจริงหรือเปล่านะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะจ๊ะโอ้ฟาร์มมันเนิ่นนานตอนนี้ mastery ผมนั่นก็ได้ขึ้นมาเยอะพอแล้วนะแต่มันยังไม่พอสำหรับการเอาไปทำแต่ผมว่ามันเยอะแล้วนะครับสำหรับผมนะคือมันฟาร์มมานานมากแต่ยังไงผมก็ต้องกลั้นใจฟาร์มมันต่อไปเพราะผมนั่นไม่มีทางเลือกเพราะว่าผมอยากได้คาราเต้มนุษย์เงือก V2 ยังไงล่ะผมมันก็ต้องกลั้นใจฟาร์มถูกไหมเดี๋ยวขอแทรกอะไรนิดนึงนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับผมอาจจะมีการแจกดาบโย รุนะครับในช่องผมนะครับเป็นแบบแจกแบบ live stream สดนะ ก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันด้วยนะครับใครที่อยากร่วมกิจกรรมหรือว่ามีโยรุอะไรนะเดี๋ยวถ้าเป็นมีข่าวมายังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งไปที่ช่องนะครับผมจะแจกช้าแจกไวเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะบอกอีกทีนึงแต่เห็นบอกว่าน่าจะได้แจกพรุ่งนี้เลยนะผมก็ได้คุยกับแอดมินของทาง Crystal Shop ไว้แล้วนะแต่ว่าใครเนี่ยที่อยากจะเติมแบบว่าเอาไปเลยก็ได้นะครับแบบเติมเอาอ่ะแบบว่าอยากไปร่วมกิจกรรมก่อนสามารถเติมที่ร้าน Crystal Shop เลยโอ้โหร้านนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรดีเมื่อกี้เนี่ยก็นอกเรื่องไปนิดนึงงั้นเรากลับมาเรื่องของเรากันดีกว่านั่นคือการฟาร์มอีกแล้วเหรอใช่ฟาร์มครับใช่แล้วทำไมทุกคนครับทำไมชีวิตผมมันต้องวน loop อยู่กับการฟาร์มพูดถึงแล้วก็อยากจะร้องไห้งั้นผมขออนุญาต skip time เลยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะให้ mastery มันเนี่ยไปไวๆนะครับทุกคนโอเค skip เฮ้ยตอนนี้เนี่ยใกล้400แล้วแล้วมันก็ได้400เป็นที่เรียบร้อยแล้วยาฮูรู้สึกดีใจหลังจากที่ผมฟาร์มมานานนะผมก็เหนื่อยมากงั้นผมของีบหน่อยแล้วกันนะ ตอนตื่นขึ้นมาเนี่ยผมก็เมาขี้ตานิดหน่อยแต่ผมต้องขออนุญาตนะครับไปทำเลยละกันนะผมก็ได้มุ่งหน้ามาที่เรือแล้วก็ซื้อเรืออย่างเร็วไวแล้วก็มุ่งหน้าไปเกาะนูนโอ้ยจะได้แล้วเว้ยดีใจเว้ยตอนนี้ก็ใกล้มาถึงเกาะนี้แล้วนะเอาหาที่จอดเรือก่อนพอหาที่จอดเรือได้แล้วเนี่ยผมก็รีบวิ่งไปแล้วก็รีบวิ่งไปหาไอ้เจ้าที่สอนคาราเต้มนุษย์เงือก V2 เลยนะแล้วผมนั่นก็ได้ทำการคุยเจรจากับเขาเพื่อที่จะขอวิชานี้มาแล้วผมก็ได้มาในราคาตามที่เห็นเลยเย็ดเคการฝึกวิชาเกมนี่เนี่ยมันไม่ได้ฝึกแบบว่าฝึกไปเรื่อยๆนะมันใช้เงินเนี่ยมันใช้เงินซื้อเนี่ยโอ้ยเกินผมนั่นก็ได้ดีใจได้ไม่นานเพราะรู้ว่าต้องกลับมาฟาร์ม mastery อีกแล้ว oh my god แต่ผมบอกเลยว่าทุกคนสังเกตที่หน้าจอนะเพราะผมฆ่าตัวนี้ตายนะครับคือ mastery เนี่ยโอ้โห เด้งแบบ ทำไมตอนหลังๆมันไม่เด้งแบบนี้บ้างนะทำไมมันเด้งทีละหนึ่งบางทีก็5-6ตัวที่ขึ้นทีเนี่ยผมอยากจะลองหายแต่ตอนต้นๆเนี่ยโอ๊ยฟาร์มไว้ไป ขึ้นอีกแล้วเต็มหน้าจอเลยทีเดียวโชคชะตาก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ผมนั่นก็ต้องทำการนะครับฟาร์มตรงนี้เนี่ยโอ้ยฟาร์มอีกแล้วงั้นหรือเดี๋ยวพอผมฟาร์มเสร็จเนี่ยผมจะให้ดู skill แรกนะเดี๋ยวผมขอฟาร์มไปถึง100 mas ก่อนละกันตอนนี้เนี่ย100 mastery แล้วนะแล้วก็แถมมาอีก13 mastery เดี๋ยวทุกคนมาดู skill ไปพร้อมกันเลย3 2 1 skill ใส่มันปั๊บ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 โอ้ยเป็นการต่อยหมัดน้ำได้เท่มากเลยแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังเบาอ่ะโอ้ยเสียดายจังฟาร์มมาตั้งนานจะมีแค่ skill ที่มันเบาอย่างนี้แล้วมี skill ที่เท่บ้างไหมพูดไปไม่ได้เท่าไหร่ผมนั่นก็มีความคิดที่อยากจะได้ปลดล็อก skill 2เพราะผมอยากรู้นั่นว่า skill 2มันจะทำอะไรผมเลยฟาร์ม mastery อีกแล้ว oh my god ฟาร์มอีกแล้วงั้นเหรอแต่ถึงบนไปมันก็ไม่เสร็จสักทีผมนั่นก็ได้ลงมือทำการฟาร์มเลยไม่งั้นเนี่ยผมก็ได้นั่งพูดนั่งพูด mastery มันก็ไปถึง200ผมนะผมก็เลยก็ต้องนั่งฟาร์มนั่งฟาร์มแล้วก็นั่งฟาร์ม part นี้เนี่ยมันอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยก็เพราะมีแต่การฟาร์มไงล่ะเพราะเราเนี่ยมาตามล่าของมันก็ต้องใช้ mastery นะมันก็ต้องฟาร์มอ่ะมันก็ต้องฟาร์มครับทุกคนมันทำอะไรไม่ได้ <laughs> นะครับผมก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะพอเราลงมือฟาร์มเนี่ย mastery ผมเนี่ยก็เข้าใกล้200ขึ้นไปทุกทีทุกทีแล้วนะรู้สึกว่าดีใจมากเลยมันใกล้200ตามที่ผมนั้นได้วางแผนไว้แล้วตอนนี้ผมก็ใกล้200 mastery แล้วสินะเหลือแค่2ตัวนี้ผมก็สามารถใช้ skill 2ได้แล้วไอ้2 3ตัวนี้มานี่ข้าจะฆ่าเจ้ามา เฮ้ยเอ้ย200 mastery แล้วยาฮูเดี๋ยวเราไปดู skill กัน skill ปั๊บโอ้มันเหมือนปล่อยลูกน้ำแล้วก็ skill ต่อยรัวๆ oh my god มี2 skill นี่แหละมา combo กันยังไงวะเนี่ยพอผมนั้นฟาร์มมาได้ไม่นานผมก็มีความคิดที่อยากจะลองของใหม่ผมเลยรีบมุ่งหน้ามาที่เกาะที่ผมอยู่ตอนนี้แล้วผมนั่นก็วิ่งเข้าไปตีบอสผมบอกเลยว่าหลังจากที่ผมได้ของพวกนี้นั้นผมรู้สึกว่าบอสแต่ละตัวนี่มันกากลงไปเลยผมนั้นใช้ผลพระนะในการแปลงร่างเพื่อที่ทำให้สามารถต่อยและมีระยะไกลมากขึ้นแล้วก็ combo หรือว่าดาบของเรานั้น2อย่างนี้ที่มันแรงๆนะแล้วเราก็ฟันหรือตีมันแค่นี้มันก็สู้เราไม่ได้แล้วนี่แหละคือความอัจฉริยะขั้นเทพของผมนะครับที่จริงมันก็ทำกันอย่างนี้ทุกคนแหละครับก็คือเรื่องง่ายๆก็พูดให้ดูเก่งครับแต่ความจริงคือโง่ไงและตอนนี้บอสมันก็ใกล้ตายแล้วดู mastery ที่เด้งสิ oh my god ถ้าบอสแล้วมันตีได้เยอะขนาดนี้ผมนี่จะไล่ตีบอสแม่งทุกตัวเลยพอตีเสร็จเนี่ยผมก็รีบมุ่งหน้าไปที่เกาะใหม่เพื่อที่จะไปเจอกับไอ้บอสกากนั่นพอมาถึงเนี่ยผมก็รีบวิ่งขึ้นไปรับ quest อย่างเร็วไวนะผมไม่รออะไรทั้งนั้นแล้วผมอยากตีบอสเพื่อให้ mastery ผมนั่นได้ขึ้นเยอะๆพอมาถึงนั้นผมก็หวดมันอย่างไวเลยผมบอกเลยว่ามันเนี่ยโคตรกากตอนแรกคิดว่ามันจะโหดนะแต่พอผมตีไปตีมามันก็ไม่ได้เก่งอย่างที่คิดหรือว่าเพราะเราโหดกันเกินไปอะนะเอ้ยเอ้ยอวยตัวเองอีกแล้ว หยอกครับหยอกหยอกเฮ้ยมันใกล้ตายแล้วทุกคนครับเอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้โหเรียบร้อย mastery เด้งอีกแล้วมันตายแล้วยูฮูแต่ว่ากุญแจนะมันก็ drop ไม่ผมอีกแล้วนั่นนี่ทุกคนดูสิ water key นะในตอนนั้นผมก็ได้มาตอนนี้ยังได้นะ oh my god ทำไมมันดวงดีอย่างนี้เนี่ยพอตีบอสเนี่ยจะนึกถึงเจรามี่ทันทีเพราะมันคือเพื่อนรักของข้าข้าก็เลยจะกลับไปจัดการมันสักหน่อยเพราะว่าผมนั่งคิดถึงมันมากเลยนะไม่ได้เจอกันมานานนานแล้วเราก็มีพลังใหม่จะไปอวดเพื่อนอีกแล้วพอมาถึงเนี่ยผมก็รีบ warp ขึ้นไปข้างบนเลยเพราะผมอยากคิดถึงเจเรมี่มากๆผมก็เลยรีบวิ่งไปตรงเขาหิมาลัยของเจ้าเจเรมี่ก็จะไปเดี๋ยวนะขอรับ quest แป๊บพอรับเสร็จผมนั่นก็รีบมุ่งไปที่เขาหิมาลัยแล้วก็โดดขึ้นไปอย่างเร็วไวเลยเพราะผมนั้นอยากเจอไอ้เจ้าเจเรมี่ใจจะขาดสุนสวัสดิ์ขาดใจแล้วเฮ้ยใช้เวลาร้องเพลงไหมเนี่ยเจ้าเจเรมี่เพื่อนรักของข้าข้านะมีอะไรจะมาให้เจ้าดูนะข้ามีคาราเต้มนุษย์เงือกมาใหม่ด้วยนะอยากจะบอกดูสิ skill เป็นยังไงโอ้โหเละท่อเอ้ยเป็นไงล่ะเจ้าเจเรมี่ไก่ตายแล้วเจเรมี่ก็คงบอกว่าโอ้โหมาแต่ละทีนี่แม่งเอาของหนักไม่กูอย่างเดียวเลยเจเรมี่เจ้าตายไปซะ <laughs> หลังจากผมตีเจ้าเจเรมี่เสร็จผมก็มาตีบอสทานตะวันเอ้ยบอสไดมอนด์ขอโทษนะครับพอดีว่าต้องเรียกให้เกียรติเขาหน่อยเดี๋ยวเรียกทานตะวันมันดูน่ารักเกินไปแล้วบอสตัวนี้มันก็ได้ตายลงเพราะมันง่ายเกินพอตีตัวนั้นเสร็จเนี่ยผมก็ได้มาซื้อเรือต่อแล้วก็มายังเกาะ Green Zone <laughs> มาก่อนนี่ทุกคนก็รู้แล้วสินะว่าผมนั้นจะมาทำอะไรใช่ครับจะเอาฟูจิโทระตายแน่มาดิมาดิฟูจิโทระเอ้ยจะวัดเชิงอะแอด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 ไงโอ้โไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะพากสดเลยนะเนี่ยและแล้วมันก็ตายอ้าวเอ้ยมันเล่นผมเกือบตายแน่ไอ้เจ้านี่ขับฝากไว้ก่อนนะมาเจอกันรอบหน้าเลือดขาไม่ลดถึงขนาดนี้หรอกและแล้วก็เป็นเกาะสุดท้ายที่ผมนั่นจะมาล่าบอสนั่นก็คือเกาะครึ่งร้อนครึ่งเย็นไอ้เจ้าบอสสโมเกอร์บอกเลยเดี๋ยวเจอข้ารอข้าแป๊บนึงนะตอนนี้เรือข้าชาน้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้วและผมนั่นก็ได้ล่องเรือมาตรงกลางระหว่างใจเอ้ยไม่ใช่ระหว่างเกาะแล้วก็โดดเย่งๆเพื่อไปเจอกับไอ้เจ้าสโมเกอร์มึงอยู่ไหนนั่นแหละแล้วไอ้เจ้า smoke weed every day เอ้ยไอ้สโมเกอร์มานี่ บอกเลยไม่แปลงร่างพระแต่สักพักผมก็แปลงแล้วครับเพราะผมงั้น <laughs> สู้ไม่ได้ก็เลยต้องแปลงร่างพระเพื่อสู้ผมบอกเลยไอ้สโมเกอร์เนี่ยให้ mastery เยอะเยอะทุกคนสังเกตที่หน้าจอนี่ขนาด mastery 200 กว่าแล้วยังเด้งขนาดนี้เลยอยากได้สโมเกอร์สัก500 ตัวจะได้ฟาร์มยาวๆไปเลยวันนี้ข้าทำเป้าหมายของข้าเสร็จแล้วใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ช่วยกดไลค์ถึง400 500 600 บวกกันด้วย <laughs> มันเท่าไหร่ไม่รู้ไปคิดกันเอาเองไปเจอกันคลิปหน้าวันนี้ bye